กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าใครอยากเข้าบ้านเนาะน้องสาวโซ่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าทำไมเข้าไม่ได้นะคะ บางท่านก็เข้าได้นะคะ แต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรนะคะ พี่น้องเงือดไหล โอเคนะคะ เดี๋ยวมาสรุปแนวทางกันนะคะ เฉพาะกิจ 20 หลุดนะคะ 12 มานะคะ ชุดเน้น 35 หลุดนะคะ 86 หลุด 64 มาตัวกลับนะคะ ชุดเด่น 69 หลุดนะคะ 45 หลุดนะคะ 23 มานะคะ 23 เข้านะคะ โพสโพสมโอบักโมบักแตงนะคะ สายด่วน แต่ว่าอัน น้อยพิเศษหลุดเนาะเสียดายนะคะ นอกนั้นก็มาหมดเลยนะ ก็ได้เฮกันไปเนาะพี่ๆแม่ๆจ๋าก็ยินดีกับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้แนวทางไปนะคะสำหรับขึ้นเวทีนะคะ น้องสาวโซ่ขอแจ้งนิดนึงนะคะ ขึ้นเวทีขอขึ้นเป็นวันจันทร์นะคะ เพราะช่วงนี้ไม่ได้ขึ้นเลยนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ไม่ได้ขึ้นเวทีเนาะพี่น้องไม่ได้ขึ้นเวทีก็ลงบ้างอยู่นะคะสำหรับสายด่วนลงบ้างไม่ลงบ้างนะคะ ก็มีนะคะ แต่สายด่วนเราก็ลงเกือบทุกวันนะเพราะมีน้อยสาวน้อยพัฒนาซอยน้อยตรุษจีนหยุดแค่วันที่ 30ไหมอ่ะเดี๋ยวน้องสาวโซ่ดูก่อน31เราลงอยู่นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ วันที่30เฉยๆนะคะ ที่น้องสาวโซ่ไม่ได้ลงนะทุกคน นอกนั้นน้องสาวโซ่ลงหมดเลยนะคะ จันทร์ถึง ตั้งแต่ตรุษจีนมาก็ลงหมดเลย ยกเว้นวันที่30นะไม่ได้ลง นะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะให้แนวทางไปนะคะ ก็จะเป็น6336นะคะ4884นะคะ6556นะคะ ชุดเน้นนะคะขอเป็น 26 นะคะแล้วก็จะเป็น 68 นะคะทุกคน ที่จริงตัวเด่นก็เยอะนะคะแต่เอามาหมดก็ไม่ได้นะคะเอาเท่าที่แบบเราดูแล้วเราชอบนะทุกคน นะคะก็เลยเอามาแค่นั้น แต่ว่าถ้าใครไม่กลับก็ไม่ต้องกลับนะทุกคนนะเหมือนว่าจะไม่เจอนะคะตัวกลับนะ ตัวกลับอะไม่เจอนะคะแต่ว่าน้องสาวโซ่ก็กลับให้เผื่อพอกลับไปปุ๊บนั่นแหละ ตัวเลขเพิ่มขึ้นนะคะถ้าไม่กลับ แต่ว่า26นี้ไม่คำนวณไม่เจอนะ29นะคะ98ก็ไม่เจอนะคะ98ก็ไม่เจอ95 95ก็ไม่เจอนะคะ95ก็ไม่เจอแต่ว่าน้องสาวโซ่กลับให้เนาะแต่ถ้าใครชอบตรงๆก็จับไปตรงๆเลยนะคะพี่ๆตัวกลับไม่เป็นไรนะคะมองผ่านได้นะคะ จดไว้แค่ไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ น้องสาวโซ่พารวย channel นะคะฝากกด love กดไลค์จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า